สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่า วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆ เราจะมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ จะสื่อสารอะไรผ่านพี่ไพ่มาถึงเพื่อนๆบ้าง เป็นแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม บางท่านอาจจะตรงทั้งหมด ตรงบางส่วนหรือไม่ตรงเลย ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ตรงก็ฟังได้ เพราะว่าเชื่อแน่ว่ามันไม่โลกนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญ การที่เพื่อนๆถูกดึงดูดเข้ามาฟังอ่ะ ย่อมมีเหตุและผลในตัวของมันเองนะคะ เรามาเริ่ม เรามาดูกันก่อนเลยว่า มีใครบ้างเข้ามาในแรนดอมนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ โอเค วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ใครดูวันไหนก็เป็นวันนั้นของเพื่อนๆเลยนะคะ เป็น timeless นะ เรามาดูกันว่ามีใครนะคะ โภคทรัพย์ค่ะ อืม ลังเลใจ บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลไม่แน่ใจ มีเครดิต บางท่านก็ปลดล็อกหมดและได้ในเรื่องของกายภาพแล้วนะคะ บางพลังงานที่เข้ามา พร้อมสับ ศักดิ์ศรี ก้าวข้าม ก็คือตอนนี้บางท่านอาจจะมีความลังเล ไม่แน่ใจใช่ไม่ใช่ เพราะว่าพระจันทร์เห็นไหมคะ สีของพระจันทร์เหมือนกับมีความลังเล มีความไม่แน่ใจอยู่ แต่ในสุดท้ายแล้วอ่ะ ด้วยเพื่อนๆตื่นรู้และเข้าใจผ่านบททดสอบต่างๆมา เพื่อนๆจะเข้า จะมีความพร้อมด้วยองค์ความรู้ต่างๆ ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคแน่นอน ความมีศักดิ์ศรีความมุ่งมั่นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะ ในเรื่องของกายภาพอะชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์หรือว่าเครดิตนะคะ แสดงว่าตอนนี้ถึงจุดที่เพื่อนๆจะได้รับในเรื่องของการเงินแล้ว แล้วก็ด้วยความเป็นคนซื่อตรงนะคะ สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับเพื่อนๆแน่นอน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะบอกว่าในวันนี้เพื่อนๆจะเอ่อว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในวันนี้ วันนี้ทำไมพูดผิดพูดถูก ต้องไม่ใช่บอกวันนี้สิคะ ต้องบอกว่าทุกวัน เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ผู้อ่านคิดถึงเพื่อนๆ ผู้อ่านคิดถึงเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมี หลังจากไม่สบายเสียงก็ยังไม่กลับมาเต็มที่เลยนะคะ แต่ก็ด้วยความชอบเนาะ ด้วยความรัก แล้วก็มีความสุขที่จะได้อ่าน ได้มอบพลังบวกๆให้กับเพื่อนๆน่ะนะคะ ก็ อยากกลับมาทำก็ มาทำทุกวัน อยากอ่านทุกวันเลย นะคะ วันนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคะ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆ สิ่งไม่ต้องขอค่ะ สิ่งที่ดีๆแน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะ Six of Coins ค่ะ Seven of Swords The Hermit Ten of Coins อืม สวยงาม พอเราทำอะไรด้วยความรักและความสุขอะนะคะ เราก็จะไม่รู้สึกเลยว่าเหนื่อย ทั้งๆที่ ประจำวันในวันช่วงเวลาปกติกลางวันเราก็ทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำ คลิปนี้ด้วยความรัก ด้วยความอยากถ่ายทอด อยากเป็นกำลังใจ หรือว่าถ้าใครมีปัญหายังหาทางออกไม่ได้ อาจจะได้แนวคิดได้กำลังใจจากการอ่านไพ่ของผู้อ่าน อย่างน้อยก็ยังส่งต่อความรู้สึกดีๆ ส่งต่อกำลังใจให้นะคะ Two of Coins Three of Swords Queen of Swords ใต้สำรับนะคะ Judgment หกเหรียญนะเป็นการให้ ตอนนี้เพื่อนๆน่ะเป็นผู้ที่รู้จักการให้และการรับแล้ว และรู้ว่าด้วย แล้วเริ่ม และรู้แล้วว่า ควรจะให้ใคร และไม่ควรที่จะให้ใคร ให้แล้วก็สามารถไปต่อยอดได้เกิดประโยชน์ คือไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่เราจะเจอเจอประสบการณ์ต่างๆ เวลา ถ้าเราเวลาเรามีเราให้ ให้ ให้ ให้โดย โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขาได้รับไปอ่ะ จำเป็นหรือสมควรจะต้องได้จริงๆหรือเปล่า Seven of Swords มันอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ได้ The Hermit เพื่อนๆได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ค้นพบตัวเอง ได้พบภูมิความรู้ภายในของตัวเอง balance ตัวเองได้ เพราะที่ผ่านมาผ่านช่วงเวลาของการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน แต่ judgment ออกมาคือมันชัดเจนแล้วว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆเสียไปนะคะ ด้วยความชัดเจนมันทำให้เพื่อนๆแข็งแกร่งขึ้น เฉียบแหลมขึ้น สติปัญญา คำพูด อาจจะแบบเป็นคนตรงๆสักนิดนึง อาจจะต้อง แต่ว่าไม่ได้ว่าคิดร้ายกับใครนะคะ เป็นคนตรงแต่รับฟังเหตุผล เนาะ และที่มันเป็นไฮไลท์สุดเลยอะ เงินมาสิบเหรียญน่ะ เพื่อนๆอาจจะสูญเสีย โดนกอก โดน เอ้ย โดนกอก เอามาจากไหน อาจจะ อ๋อ โดน โดนหลอก โดนโกง แต่เพื่อนๆก็ได้รับกลับมาแล้วอะ สมดุลตัวเองเป็นแล้ว ความเจ็บ ความทุกข์เนี่ยหมดละ แต่เดี๋ยวมาขยาย Seven of Swords กันนะคะ ว่า Seven ขอขยาย Seven of Swords ค่ะ เป็น Page of Swords อยู่ในช่วงที่ เห็นไหม ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่เริ่มมีแนวทางแล้วว่าจะทำอะไร แต่ยังไม่ตัดสินใจ แต่สุดท้ายก็ชัดเจนได้ มาเป็น Queen of Swords ว่าตัวเองจะทำอะไร มีความชัดเจนในตัวเอง ก็คือ เป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็อารมณ์ประมาณว่า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไรอ่ะ เป็นคนที่รักตัวเองขั้นสุด อาจจะเป็นแม่ม่ายได้ อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองอ่ะ ฉันรู้ว่าอะไรที่ใช่ที่ไม่ใช่สำหรับฉัน ถ้าไม่ใช่ฉันพร้อมจะตัด อะไรที่มันเป็น toxic คือฉันจะไม่ใช่คนเก่าแล้วที่แบบยอมยอมยอมอะค่ะ คือจะไม่มีคนนั้นแล้ว จะมีคนที่ชัดเจน แต่ก็ต้องเบา อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดนะคะ บางทีอาจจะพูดตรงเกินไป คนฟังบางคนรับได้ บางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายสามดาบกัน ขอขยายสามดาบนะคะ ขอขยายสามดาบค่ะ เป็น The Chariot คือไม่ว่าเจออะไรแค่ไหนอะ Chariot มันก็ ก็เหมือนกับ Victory อะ เป็นชัยชนะ ชนะด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความมุ่งมั่น ความเพียรพยายามของเพื่อนๆ พบสมดุลในตัวเองแล้ว แล้วมาตรงกับ Hermit ด้วย คือภูมิปัญญาเกิดจากความมุ่งมั่น เกิดจากสติปัญญาของตัวเองอะ แล้วยิ่งชัดเจนกับตัวเองด้วย ร ครั้งแรกอาจจะลังเลทำยังไงไม่ทำยังไง รู้จักการให้แล้วว่าควรจะให้ใครไม่ให้ คนไหนที่คุณเหมาะค่ะ คู่ควรกับการที่จะได้รับ balance ตัวเองเป็นแล้ว ชัดเจนในตัวเองแล้ว แล้วก็มาเป็นสิบเหรียญ นะคะ วันนี้ยังวันนี้มีความรู้สึกว่าจะเน้นไปในทางด้านเรื่องเงินจะมา สิบเหรียญมา พลังตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ ไพ่ Oracle นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ หรือว่าบทสรุปของวันนี้ก็ได้ ว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค บางท่านอาจจะมี spiritual เป็น สัตว์ก็ได้ อาจจะมีน้องแมว น้องนก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัตว์วิญญาณที่อยู่เคียงข้าง อาจจะมีสายสัญญาณของผู้อ่านเองอ่ะ จะเป็น จะชอบเจอนกกับแมว ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนที่ไหน ห้องนอนตัวเองหน้าต่างยังมีนกมาทำรัง แอร์ก็นกก็มาทำรัง แมวเห็นเดินผ่านทักวันสองวัน อีกวันหนึ่งเดินตามกลับมาบ้านแล้วค่ะ คือจะมีความผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มากๆ โอ้ abundance มาค่ะ เป็นบทสรุป ยังไม่ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ abundance ดูฟุ้งฟริ้งเหมือนกัน ไม่ใช่ เป็น divine นี่ abundance and success ค่ะ เพื่อนๆกลับมาอยู่กับตัวตนผ่านของตัวเองอ่ะ ชัดเจนมากเลย แล้วก็สื่อสาร ตาที่สามก็เปิดแล้ว หรืออาจจะออกไปแนะนำให้ออกไปรับพลังธรรมชาติก็ได้นะคะ อาจจะไป grounding ไปเดินเท้าเปล่าบนผืนหญ้า ไปเดินป่าท่องเที่ยวแคมปิ้ง ไปเดินเท้าเปล่าบนผืนทราย นั่งสมาธิท่ามกลางแสงแดด ตอนเช้าอุ่นๆ รับพลังเพื่อให้จักระมันโฟลว์นะคะ แล้วก็ intuition ของเพื่อนๆ สัญชาตญาณของเพื่อนๆน่ะเปิดชัดมาก เป็นพลังของ Divine นี่เห็นไหมคะ เต็มเปี่ยมมาก เป็นพลังของความสดใส ความคิดสร้างสรรค์ คือมันตอนนี้พลังของเพื่อนๆ passion มันเต็ม มันเปิดมากแล้วอะ สำคัญที่สุดเลยวันนี้ที่ เป็นไฮไลท์เลย สิ่งที่จะเกิดกับเพื่อนๆ ก็คือในเรื่องของ abundance และ success นึกถึงสิบเหรียญเมื่อกี้ไว้นะคะ ว่านั่นคือสิ่งที่จะเกิดกับเพื่อนๆในวันนี้ สวยงามมาก อ๋อ ขอดูไพ่ใต้สำรับหน่อยค่ะ มีใครที่จะไปเที่ยวที่ไหนไหมคะ อาจจะได้ไปเที่ยวรอบโลกก็ได้ เห็นไหมคะ เครื่องบินอาจจะได้ออกไป adventure ไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ สิ่งที่ท้าทาย กล้าที่จะกล้าออกจาก safe zone ออกไปเจอโลกใบใหม่ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่จะฝากทุกไว้ทุกครั้งเลย ก็คือขอให้ทุกคนเป็นคนดี ยึดมั่นในศีลห้านะคะ อิทธิบาทสี่ อริยสัจสี่ คิดง่ายๆก็ได้ ศีลคือปกติ ธรรมะคือธรรมชาติ ก็คือใช้ชีวิตอย่างปกติ อย่างธรรมชาติ คิดดีทำดีพูดดี ถ้าทำสามสิ่งนี้ได้ เราก็จะไม่เบียดเบียนใคร ทั้งการกระทำคำพูดและความคิด สิ่งไหนถ้าคิดบางทีโมโหมาก จะพูดจะหลุดคำพูดที่ ที่มันอาจจะทำให้คนฟังรู้สึกแย่ อุบไปเลยค่ะ เงียบไว้ เดินออกจากเหตุการณ์ตรงนั้นก่อนเลย เมื่อใจเย็นลงแล้วค่อยกลับมา เพราะว่าคำพูดอะ เมื่อพูดแล้วคำพูดเป็นนายเรา แต่คนฟังเขารับไปแล้ว เขาเสียใจแล้ว เราแก้ไขไม่ได้แล้ว คำขอโทษบางครั้งก็ไม่สามารถจะทดแทนกับความเสียใจที่เขาได้รับได้ อยากจะฝากกับเพื่อนๆไว้นะคะ ด้วยความรักและความห่วงใย ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่าน และเป็นค่าครูให้กับพี่ไพ่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย